เกษียณอายุราชการอย่างเกษมสุข นายยรรยง วงศ์คำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี นายยรรยง วงศ์คำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด อายุ หกสิบ ปี เจ็ด เดือน จบการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม รับราชการในตำแหน่งครู รวมระยะเวลาอายุราชการ สิบสาม ปี รับราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รวมระยะเวลาอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี รวมอายุการรับราชการ สี่สิบ ปี ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นสายสะพาย ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ผลงานและความภาคภูมิใจในการปฏิบัติราชการ ประธานสาขาผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ นายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดสุรินทร์ และประธานสหวิทยาเขต หก ศรีนครเตา ผลงานโรงเรียนที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนรัตนบุรี เป็นโรงเรียนในโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากล ที่ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้รับรองเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คติประจำใจจงทำงานให้ถูกต้องมีคุณธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ ชีวิตข้าราชการครูจะได้เกษียณอายุราชการอย่างเกษมสุข